ต้องใช้งานครับ เฮ้ยเบาๆเด้อเบาๆเด้อ โอ้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอุ้ยพังจอยพังพังพังจอย <laughs> โอ้ แรงนะวะ ดูมือครับ โอ้ แย่แล้วหัวหน้าจอยอะ <laughs> เกินไปหัวหน้า สวัสดีครับอยู่กับหกล้อดั้ม Green ครับ ลงเกี่ยวให้หน่อยตรงเนี้ย หัวหน้าจอยครับ เนี่ยลงเกี่ยวให้หน่อยเนี่ยตรงเนี้ย โอ้ DC 70 plus ครับ ไปไหนตรงนี้ไปไหน ถนนน้อยวะ อ๋อซอยบ้านช่างเตี้ยบ่ โอ้แน่นอนแต่ว่า เดี๋ยวไปดูเด้อ ยกล้อให้หน่อยเด้อ นี่ครับ ว่างเว้นจากการขุดดินก็นี่เลย ไปไหนอ่ะ โอ้โห อันนี้ไม่ได้ขุดดินเลยครับเอ้ยสายไฟสายไฟ สายไฟเหรอ โอ้ <laughs> แน่นอนนะวะ มันแรงจริงเลยรถคันนี้ สายไฟนะ ออกเกี่ยวข้าวครับคันเดียว เราก็ทำงานตรงนี้ครับ เนื้อที่ประมาณ1งาน เราได้ผู้ช่วยคนใหม่ครับ มันน่าจอย วันนี้จ้างเป็นวันครับ มาแล้วก็ต้องใช้งานครับ เฮ้ยเบาๆเด้อเบาๆเด้อ โอ้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอุ้ยพังจอยพังพังพังจอย <laughs> โอ้ แรงนะวะ ดูมือครับ โอ้ แย่แล้วหัวหน้าจอยอะ <laughs> เกินไปหัวหน้า เขาไม่ไปเกี่ยวข้าวแล้วครับ ไปฝั่งนู้น ฝั่งนู้น ยอด เลย ไปเลย ไปเลย โอ้โห โอ้โห ยอด อันนี้แหละคือการทำงานของหัวหน้าจร๊ยครับ มันจะโหดๆ หน่อย ฮะ นี่แหละ ข้างในนี่แหละ นิดเดียว ดินนิดเดียว มาเยี่ยมเยียนครับ เอิร์ด เอิร์ด โอเค สั่งขอสามช่าเลยเด้อ สามช่ามาแรงอ่ะ มาแล้วครับ ไป ไป อัดเลย อัดเลย เดี๋ยวดูความแรงของเจ้าเหลืองก่อน สามช่า ลุย สามช่า <laughs> คนเดียวครับ ไปคนเดียวครับ รถกระสอบ โอ้ แน่นอน แน่นอน กิจการหลายอย่างของนายจร๊ย โอ้ หอยตะลุมครับ